ประเด็นต่อไปค่ะ พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ เกี่ยวกับกรณีนะคะที่มีการสังหารหญิงไทยแล้วก็สมาชิกอส ของประเทศไทยเนี่ยถูกจับที่รัฐเคดาประเทศมาเลเซียนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีการพูดคุยกับพี่ไชยยงค์ถึงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องนะคะว่า
อืม
สรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีคนไทยเนี่ยไปถูกจับแล้วก็ถูกยิงที่ประเทศมาเลเซีย ช่วงนี้ไปคุยรายละเอียดเรื่องนี้นะคะ กับพี่ไชยยงค์มณีรุ่งสกุล หัวหน้าศูนย์ข่าวเดลินิวส์ภาคใต้ตอนล่างค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านครับผมไชยยงค์ครับอยู่ในสายแล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ พี่ไชยยงค์คะกรณีความคืบหน้าสังหารหญิงไทยและสมาชิกอส ที่ถูกจับที่รัฐเคดาประเทศมาเลเซียค่ะ ตอนนี้มีความคืบหน้าอะไรบ้างคะ
ครับวันนี้นะครับก็ได้พยายามตรวจสอบกับแหล่งข่าวหลายๆแหล่งนะครับ ที่จะได้ อยากจะนำความคืบหน้ามาแจ้งให้กับผู้ที่ติดตามรายการได้ทราบนะครับว่าเรื่องที่หญิงไทยนะครับถูก ยิงบาดยิงเสียชีวิตและก็คนไทยอีกสองคนนะครับซึ่งเป็นอสเนี่ยครับถูกจับกุมไปเนี่ยครับมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง ก็ได้ทราบเพียงคร่าวๆจากแหล่งข่าวนะครับว่าผู้ที่ หญิงไทยนะครับที่เสียชีวิตนะครับเสียชีวิตเกิดจากการที่เจ้าหน้าที่ของมาเลเซียเป็นผู้ที่ปฏิบัติการในแนวชายแดนนะครับก็ได้ทำการยิงเสียชีวิต
ค่ะ
ซึ่งอาจจะ เกิดจากการวิ่งหลบหนีนะครับ ที่หลังจากที่พบเจ้าหน้าที่แล้วนะครับอาจจะมีการวิ่งหลบหนีก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ของมาเลเซียเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นคนร้ายก็เลยยิงเสียชีวิต ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนที่ถูกจับไปรวมทั้งชาวจีนมาเลเซียอีกหนึ่งคนนะครับ ทราบว่าตอนนี้นะครับถูกแจ้งความว่าเป็นผู้ที่ร่วมกันนะครับ เข้าไปเพื่อที่จะดำเนิน การในธุรกิจผิดกฎหมายบางอย่างนะครับแต่ยังไม่มีลงรายละเอียดว่าธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดหรือเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
การโจรกรรมรถจากประเทศมาเลเซียเพื่อเข้ามาขายยังฝั่งไทยครับแต่อยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าชายแดนบ้านประกอบตำบลประกอบอำเภอนาทวีนะครับนอกจากจะมีด่านพรมแดนที่เป็นด่านสากลนะครับแล้วนะครับยังมีช่องทางตามธรรมชาติในการที่ทำให้มีขบวนการลักลอบขนสินค้าเถื่อนนะครับเข้าออกในแนวชายแดนได้หลายเส้นทางทั้งโดยรถจักรยานยนต์นะครับและก็โดยการเดินเท้า
ค่ะ
เส้นทางของด่านประกอบ สินค้าเถื่อนที่นำเข้าจากประเทศมาเลเซียเป็นด้านหลักเลยนะครับจะมีอยู่สองอย่างครับนั่นก็คือใบกระท่อมและก็น้ำมันดีเซลหรือน้ำมันเบนซินหลบหนีภาษีที่ถูกนำข้ามมาจากฝั่งมาเลเซียเข้ามาเพื่อที่จะส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าในประเทศไทยนะครับนอกจากนั้นนะครับก็เป็นเส้นทางเรื่องของการนำรถยนต์ที่โจรกรรมแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผ่าเป็นชิ้นส่วนแล้วจากประเทศมาเลเซียเข้ามายังประเทศไทยด้วย ส่วน ของเถื่อนที่ไปจากประเทศไทยผ่านทางด่านชายแดนตรงนี้ครับนอกจากยาเสพติดแล้วนะครับก็มีเรื่องของการค้ามนุษย์นะครับเพราะนั้นนะครับชายแดนด้านตำบลประกอบอำเภอนาทวีครับก็เป็นจุดหนึ่งที่มีการก่ออาชญากรรมในเรื่องของการลักลอบนำสินค้าเข้าและออกเป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเข้าใจว่าบุคคลที่เสียชีวิตรวมทั้งที่ถูกจับอีกสองคนและคนจีนมาเลเซียอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นพ่อค้านะครับจะเป็นการร่วมมือกันในการทำธุรกิจที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายและก็พอเห็นเจ้าหน้าที่มาเลเซียเข้ามาจะทำการจับกุมก็คงจะหลบหนีแล้วก็เลยถูกยิงเสียชีวิตไปหนึ่งคนแล้วก็จับกุมไปสามคนครับ
ค่ะ
ค่ะ พี่ไชยยงค์คะทีนี้หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แต่ว่าทำไมถึงไม่มีข่าวในฝั่งไทยเลยคะ แล้วในฝั่งมาเลเซียเนี่ยมีการลงข่าวเรื่องนี้กันไหมคะ
ได้ตรวจสอบนะครับหนังสือพิมพ์ที่มาเลเซียซึ่งวางขายในอำเภอหาดใหญ่แล้วนะครับปรากฏว่าสื่อมวลชนของมาเลเซียเองก็ไม่ได้นำเสนอข่าวที่เกิดขึ้นแต่อย่างใดนะครับได้ตรวจสอบทางสนกชพหรือคณะกรรมการ ส่วนภูมิภาคแล้วปรากฏว่าเขายังบอกว่ายังต้องรอไอ้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่จะแถลงข่าวแต่คิดว่านะครับบ่ายวันนี้คงจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมจากตำรวจสันติบาลของไทยประจำจังหวัดสงขลาซึ่งเข้าไปประสานงานกับตำรวจมาเลเซียอยู่ตั้งแต่วันที่เกิดเหตุครับเพียงแต่ยังไม่มีการแถลง รายละเอียดอย่างชัดเจนจากหน่วยงานของไทยโดยเฉพาะสนกชพนะครับหรือว่าสำนักงานกรรมการส่วนภูมิภาคซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในส่วนนี้อยู่นะครับ หรือว่าอาจจะมีรายละเอียดในวันพรุ่งนี้ครับจะประสานงานเพื่อพูดคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาครับเพื่อที่ทราบข้อเท็จจริงนะครับเพราะเรื่องราษฎรไทยถูกยิงตายและก็เรื่องที่ราษฎรไทยถูกจับเป็นผู้ต้องหาครับโดยข้อเท็จจริงเป็นเรื่องใหญ่มากครับนะครับแล้วก็ถ้าหากว่า ไม่สามารถที่จะแถลงข่าวหรือคลี่คลายข้อเท็จจริงนะครับมันเป็นเรื่องความขัดแย้งระหว่างประเทศทั้งสองในแนวชายแดนด้วยครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนความคืบหน้ากรณีคนไทยที่รัฐเคด้ามาเลเซีย
ค่ะ
เดี๋ยวเรารอติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันอีกครั้งนะคะ แต่ว่าประเด็นต่อไปค่ะพี่ไชยยงค์เห็นว่าเกิดเหตุการณ์ใช่ไหมคะพี่จุ๊บมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น
ค่ะ เมื่อวานมีการ อ่า มีเหตุลอบวางระเบิดรถเคลื่อนย้ายผู้ต้องหาของเจ้าที่ตำรวจภูธรบ้านสโรงอะค่ะ พี่ไชยยงค์ อยากให้พี่ไชยยง
ครับ
เรื่องนี้ค่ะ เรื่องของมัน มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการชิงตัวผู้ต้องหาหรือเปล่าคะ แล้วก็อยากให้พี่ไชยยงค์ช่วยวิเคราะห์รูปแบบการก่อเหตุสักนิดนึงค่ะ
เป็นการก่อเหตุร้ายแบบธรรมดามีเป้าหมายต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเพราะว่าเป็นการก่อเหตุหลังจากที่ตำรวจสภ.บ้านสโรงครับเอาผู้ต้องหาไปส่งยังศาลจังหวัดปัตตานีแล้ว
ค่ะ อื
และเดินทางกลับนะครับ
ม ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบสามจุดสามศูนย์ น.ของเมื่อวานนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ครับพันตำรวจเอกมุตตอฟามานินะครับสภ.ผู้กำกับสภ.บ้านสโรงอำเภอยะรังปัตตานีนะครับก็รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุการณ์วางระเบิดในพื้นที่หมู่สามตำบลเขาตูมนะครับอำเภอยะรังมีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายและก็รถได้รับความเสียหายนะครับก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ปิดกั้นเส้นทางทั้งหมดนะครับก็พบว่าบริเวณที่เกิดเหตุนะครับมีเศษดินกระจายไปทั่วถนนจากฤทธิ์ของระเบิดนะครับพบชิ้นส่วนของระเบิดแสวงเครื่องและวงจรกระจายไปทั่วบริเวณนะครับจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานและก็ทราบว่าผู้บาดเจ็บคือจ่าสิบตำรวจอาลีมัคคาอายุสามสิบห้าปีครับเป็นพลขับนะครับของสภ.บ้านสโลงครับมีอาการบาดเจ็บไม่มากอาการแน่นหน้าอกและหูอื้อจากแรงระเบิดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เกิดขึ้นก็พบว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่องนะครับที่แนวร่วมขบวนการ บี อาร์ เอ็น นะครับ
ค่ะ
ได้นำมาวางไว้นะครับริมถนนข้างพงหญ้าน้ำหนักประมาณสิบกิโลกรัมนะครับและก็เมื่อรถยนต์ของ
อืม
จ่าสิบเอก จ่าสิบตำรวจอาลีขับผ่านมาหลังจากที่ไปส่งผู้ต้องหาแล้วนะครับ
ค่ะ
คนร้ายก็ได้จุดระเบิดขึ้นนะครับด้วย โทรศัพท์ด้วยวิทยุรับส่งนะครับ
ค่ะ
แรงระเบิดก็เลยทำให้ ถูกรถที่ขับมานะครับได้รับความเสียหายแล้วก็ได้ทำให้จ่าสิบตำรวจอาลีครับได้รับบาดเจ็บแต่คนแต่แต่ก็ได้พยายามขับหลบหนีนะครับไม่ยอมจอดในที่เกิดเหตุเพราะเกรงว่าจะมีการซุ่มยิงจากแนวร่วมที่เข้ามาก่อเหตุนะครับก็
ค่ะ อืม
สามารถที่จะเดินทางไปขอความช่วยเหลือจากโรงพักแล้วก็ถูกนำตัวไปส่งโรงพยาบาลได้ขณะนี้ปลอดภัยแล้วครับก็หลังเกิดเหตุนะครับพันเอกอุเทนจีนทองหลางนะครับผบทพที่ยี่สิบครับก็จัดกำลังเข้าปิดล้อมตรวจค้นที่เกิดเหตุทันทีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่สามารถพบ คนร้ายพบแต่ร่องรอยของการหลบหนีนะครับ
ค่ะ
สำหรับพื้นที่เกิดเหตุนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับ
อืม
ค่ายสิรินธรมากนักก็ถือว่าเป็นการ เหยียบจมูกของเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าที่เกิดเหตุนะครับอยู่ใกล้ๆกับ กองบัญชาการนะครับของเจ้าหน้าที่ทหารนะครับ
ค่ะ
นะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องปกติไปแล้วนะครับสำหรับพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ในการก่อเหตุรายวันของขบวนการแบ่งแยกดินแดนครับนะก็อยู่ที่ว่า
อืม
ทางหน่วยงานที่รับผิดชอบอย่างกรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับและก็เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองนะครับจะมีการที่จะระมัดระวังและป้องกันเหตุร้ายอย่างไรที่อย่าให้เกิดความสูญเสียกับประชาชนและเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
ค่ะ
ค่ะ พี่ไชยยงค์คะอย่างที่พี่ไชยยงค์บอกว่าสถานที่เกิดเหตุเนี่ยมันใกล้ๆเอ่อกอรมนเลยอย่างนี้ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ไทยเขามีการวางมาตรการป้องกันเพิ่มเติมไหมคะ
คือหนึ่งนะครับในส่วนการรักษาความปลอดภัยหน่วยที่ตั้งนะครับก็รักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่แต่บนเส้นทางของถนนน่ะนะครับ ไม่สามารถที่จะดูแลความปลอดภัยได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับเหตุก็คือแนวร่วมหรือกองกำลังติดอาวุธของขบวนการ บี อาร์ เอ็น นะครับเขาสามารถที่จะ หาช่องว่างและสามารถที่จะเคลื่อนไหวในเวลารวดเร็วในการที่จะนำระเบิดที่ประกอบแล้วนะครับมาวางไว้ตามจุดที่เกิดเหตุต่างๆ เอ่อเพราะเขาเนี่ยครับติดตามความเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่รัฐอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะนั้นนะครับเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยครับเดินทางไปไหนหรือจะออกจากโรงพักไปที่ไหนเขาจะรับทราบและก็จาก
ค่ะ
ตัวเมืองกลับเข้ามาโรงพักนะครับเขาก็จะติดตามเกาะอยู่ตลอดก็ทำให้เขาฉวยโอกาสในการนำระเบิดนะครับมาถึงตั้งแล้วก็รอจุดระเบิดเลยเขาเรียกว่าเป็นเรื่อง การวางระเบิดด้วยความรวดเร็วนะครับซึ่งขณะ
ค่ะ
อืม
นี้ครับจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาสั้นๆในการก่อเหตุทำให้เจ้าหน้าที่ป้องกันไม่ทันบางครั้งนะครับเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนผ่านไปเขาก็วางระเบิดอยู่ข้างหลังนะครับ
อืม
อ พอเจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งลาดตระเวนมาก็กดระเบิดเลยเป็นอย่างนี้ครับนี่คือลักษณะการก่อการร้ายแบบสงครามกองโจรครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ พี่ไชยยงคะอีกนิดนึงสงสัยว่าเรื่องที่มีการวางระเบิดแบบรวดเร็วอย่างเงี้ยค่ะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้มีการคิดขั้นตอนวิธีการในการแก้เกมบ้างไหมคะ เพราะว่าหลังๆมาได้เห็นเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยมากเลยค่ะ
ครับก็พยายามนะครับก็ไม่ใช่เราไม่พยายามผมก็เห็นว่าทาง แม่ทัพภาคที่สี่นะครับท่านก็มีการประชุมมีการสั่งการอยู่ตลอดเวลานะครับให้หน่วยที่รับผิดชอบในแต่ละพื้นที่นะครับพยายามที่จะหาข่าวและก็ลาดตระเวนนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่หลักๆครับเส้นทางแต่ละเส้นเส้นเส้นทางโดยเฉพาะเป้าหมายที่การข่าวเนี่ยครับได้รับทราบว่ามีคนร้ายหรือแนวร่วมหรือขบวนการติดอาวุธเนี่ยครับเข้ามาเคลื่อนไหวนะครับแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จในการป้องกันตัวพูดง่ายๆนะครับก็คงจะต้องหาวิธีการและก็ปรับแผนไปเรื่อยๆครับเพื่อที่จะได้ติดตามความเคลื่อนไหวของขบวนการได้ทันและก็แก้ปัญหาได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ประเด็นต่อไปนะคะ ไปดูความคืบหน้ากรณีเพจ ซี เอ พี ค่ะ หรือว่า Civil Society Assembly for Peace เขาเนี่ยมีการโพสต์เชิญชวนให้กำลังใจผู้ต้องหาคดีมาลายูเดย์ในวันนัดส่งตัวผู้ต้องหาในชั้นอัยการค่ะ เรื่องนี้อยากให้พี่ไชยยงค์ช่วยย้อนรอยหน่อยค่ะว่าคดีนี้เป็นคดีอะไรแล้วก็เกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ
ครับนะครับคดีนี้นะครับเป็นคดีเกี่ยวกับความมั่นคงที่กรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับเป็นโจทย์ในการแจ้งความเอาผิดนะครับกับกลุ่มนักจัดกิจกรรมซึ่งเรียกว่าภาคประชาสังคมนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับใน
ค่ะ
ค่ะ
การจัดการรวมตัวกันของวันมาลายูเดย์ที่อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะครับที่หาดวาสุกรีซึ่งในการจัดครั้งนั้นนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยงานความมั่นคงจากกรมนภาคสี่ส่วนหน้าก็ได้รวบรวมหลักฐานแล้วพบว่ามีการทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับเข้าข่ายในเรื่องของขบวนการแบ่งแยกดินแดนก็เลยมีการกล่าวโทษนะครับร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนของสภ.เมืองปัตตานีนะครับ กล่าวโทษร้องทุกข์นะครับ ในการให้ดำเนินคดีกับนายมูฮัมหมัดอาลีดีเดงนิประธานมูลนิธินูซันตารานะครับและก็นายฮาซันยามาดีบุประธานกลุ่มบุหงารายานะครับนายสอบุรีสาอิประธานกลุ่มชมรมอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมนายมามูดบือซารองประธานวัฒนธรรมอิสลามเพื่อการพัฒนานายมายุเจนะรองประธานนะครับ นูซันตารานะครับนายอานัทดือเระคณะทำงานประธานสภานักศึกษาสถาบันอิสลามนะครับนายซัมรีตาลีหัวหน้ากาดคัดกรองบุคคลกิจกรรมหาดวาสุกรีนายซุนกิบลีกาเมผู้ร่วมก่อตั้งสำนักข่าวเดอะมุกวี่นะครับนายซาลาฮุดดีนกาดำแกนนำเครือข่ายเยาวชนจิตอาสาปัตตานีครับมีการกล่าวโทษเก้าแกนนำของภาคประชาสังคมนะครับซึ่งคดีนี้ครับก็เกิดตั้งแต่ปีห้าหกนะครับเอ้ยเอ่อหกห้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็พนักงานสอบสวนใช้เวลาในการรวบรวมหลักฐานและสอบสวนพยานกว่าจะเสร็จนะครับก็วันนี้นะครับวันที่ยี่สิบห้าของเดือนนี้นะครับ
ค่ะ
ก็นำส่งศาลนำส่งพนักงานอัยการนะครับโทษทีครับตำรวจนำผู้ต้องหาทั้งหมดส่งฟ้องต่อพนักงานอัยการจังหวัด ปัตตานีนะครับ
ค่ะ
และก็มีการออกเพจข่าวในการที่จะรณรงค์ให้ประชาชนมาให้กำลังใจกับกลุ่มบุคคลทั้งเก้าคนที่ถูกข้อกล่าวหาเกี่ยวกับความมั่นคงนะครับ
ค่ะ
ก็ตามภาพข่าวที่เห็นนั่นนะครับก็มีประชาชนส่วนหนึ่งครับเดินทางมาให้กำลังใจทั้งกับนักกิจกรรมทั้งเก้าคนที่หน้าสำนักงานอัยการจังหวัดปัตตานีครับแต่ไม่มีเหตุใดรุนแรงนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จัดกำลังเข้าไปรักษาความ
ค่ะ
สงบเรียบร้อยนะครับบริการให้ประชาชนเนี่ยครับสามารถแสดงออกในความคิดเห็นในการมาให้กำลังใจกับบุคคลทั้งเก้าคนนะครับที่หน้า สำนักงานอัยการจังหวัดปัตตานีครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวที่เกิดจากภาคประชาสังคมครับ
ค่ะ อืม
ที่มีความเห็นต่างกับเจ้าหน้าที่รัฐในการแก้ปัญหาความไม่สงบของจังหวัดชายแดนภาคใต้และเป็นการแสดงออกที่นำมาสู่ครับการถูกกล่าวหาว่าลักษณะของการแสดงออกนะครับในวันมาลายูเดย์เนี่ยครับมันหมิ่นเหม่ต่อกฎหมายนะครับและก็เป็นภัยกับ ความมั่นคงของประเทศซึ่งก็ต้องรอครับกระบวนการสอบสวนเสร็จแล้วกระบวนการส่งฟ้องก็เสร็จแล้วครับก็ต้องรอว่าอัยการจะส่งฟ้องต่อศาลจังหวัดปัตตานีเมื่อไหร่และศาลจังหวัดปัตตานีจะนัดไต่สวนคดีนี้เมื่อไหร่อย่างไรครับแต่นี่ทั้งหมดคือการแสดงออกนะครับของคนในพื้นที่ที่อาจจะเห็นต่างจากรัฐครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ประเด็นสุดท้ายค่ะพี่ไชยยงค์เรื่องเล่าสภากาแฟเช้านี้มีเรื่องไหนถูกพูดถึงบ้างคะ
เรื่องเล่าสภากาแฟเช้านี้ครับฟังเสียงจากสภากาแฟในพื้นที่หลายแห่งของจังหวัดสงขลาครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องแรกนะครับเรื่องที่มีคนไทยถูกยิงเสียชีวิตและก็ถูกจับกุมสามคนที่รัฐเจด้า
อืม
วันนี้ครับหรือ สองสาม วันนี้กลายเป็นประเด็นในการถามหาความคืบหน้าจากหน่วยงานรัฐครับ
ค่ะ
ว่าอยากจะให้หน่วยงานรัฐนะครับไม่ว่าฝ่ายปกครองหรือฝ่ายความมั่นคงก็ดีครับแถลงข่าวให้ชัดเจนว่าคนไทยที่เสียชีวิตเกิดจากเรื่องอะไรคนไทยที่ถูกจับกุมนะครับเกิดจากเรื่องอะไรและเขาต้องการทราบว่าขบวนการในการเข้าไปช่วยเหลือคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาในประเทศมาเลเซียของจังหวัดสงขลาหรือของรัฐบาลไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะมีมาตรการอย่างไรในการช่วยเหลือคนไทยสองคนที่วันนี้ครับกลายเป็นผู้ต้องหาและถูกควบคุมตัวอยู่ที่โรงพักของรัฐเกดาประเทศมาเลเซียครับนี่คือเรื่องแรกครับเรื่องที่สองครับวันนี้ในพื้นที่ยังคุยกันเรื่องของปลาหมอคางดำนะครับ
อืม ค่ะ อืม
แต่วันนี้นะครับไม่ได้อยู่แค่ว่าจะไปจับปลาหมอคางดำจะจับเป็นหรือจับตายหรือจะให้รางวัลหรือว่าจะให้นักโทษเนี่ยครับเรือนจำเนี่ยเข้าไปซื้อปลาหมอคางดำเพื่อที่จะให้นักโทษเนี่ยครับได้บริโภคแต่เขาถามถึงความรับผิดชอบครับเขาถามไปถึงรัฐมนตรีกับที่รับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับก็คงจะเป็นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าครับว่า
อืม ค่ะ
จะดำเนินการถึงต้นตอของบุคคลของหน่วยงานหรือขององค์กรที่นำปลาหมอพันธุ์นี้เข้ามาในประเทศไทยอย่างไรเพราะเขาถือว่าปลาหมอพวกนี้ครับต้องมีคนนำมาหลังจากนำมาเสร็จนะครับต้องมีคนเลินเล่อหรือมีคนจงใจเอาไปทิ้งในแม่น้ำลำคลองแล้วก็ปล่อยให้มันระบาดจนวันนี้กลายเป็นภัยคุกคามของประชาชนทั้งประเทศนะครับเพราะไม่ได้อยู่เฉพาะ
ค่ะ
ยี่สิบสอง จังหวัดแล้วมันกำลังเข้าไปสู่ภาคอื่นๆแล้วนะครับนะซึ่งตรงนี้ครับก็เป็นเรื่องที่พูดกันของสภากาแฟที่อยากจะเห็นการที่จะเอาผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบในการนำปลาหมอคางดำเข้าประเทศครับให้มารับผิดชอบกับสังคมกับความเสียหายที่เกิดขึ้นครับน้องสตางค์ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โอเค
ค่ะก็เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อไปสำหรับประเด็นเรื่องปลาหมอคางดำแล้วก็สถานการณ์ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่ไชยยงค์มากเลยค่ะ ไว้ติดต่อไปใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับครับ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างว่าวันก่อนพี่จู๊บทางอนุกรรมการเขาก็ลงไปตรวจดูที่กรมประมงนะ
อืม
เรื่องของปลาหมอคางดำเดี๋ยวเราต้องติดตามว่าหลังจากนี้ทางบริษัทเนี่ยจะเข้าชี้แจงมีรายละเอียดว่าอย่างไรบ้าง
ค่ะ
ซึ่งถ้ามีความคืบหน้าก็จะมารายงานให้คุณผู้ชมทราบอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
จบจากประเด็น สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ